รายงานสรุปผลการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนด้วยระบบทางไกล DLTV ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ของโรงเรียนบ้านสะพือท่าค้อ แนวทางการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านสะพือท่าค้อ ได้มีการจัดการเรียนการสอนด้วยระบบทางไกล ดังนี้ หนึ่ง ประชาสัมพันธ์และสร้างความเข้าใจกับผู้ปกครอง โดยมีการประชุมผู้ปกครอง เพื่อชี้แจง และอธิบายแนวทางการจัดการเรียนการสอน ด้วยระบบทางไกล DLTV และสร้างช่องการสื่อสาร โดยการสร้างกลุ่มไลน์เพื่อให้เกิดความสะดวกในการติดต่อกับครูประจำชั้น สอง การให้คำแนะนำแนวทางการเรียนออนไลน์ เพื่อให้ผู้ปกครองได้เข้าใจ และทราบวิธีการการเรียนการสอนด้วยระบบทางไกล DLTV สาม รับฟังปัญหาและข้อเสนอแนะต่างๆ โดยครูที่ปรึกษาเป็นผู้ให้คำปรึกษา ช่วยเหลือและแก้ปัญหาขณะที่นักเรียนเรียนออนไลน์ พร้อมทั้งแนะแนวทางในการเรียนแต่ละสัปดาห์ ช่องทางในการเรียนการสอนด้วยระบบทางไกล DLTV โรงเรียนบ้านสะพือท่าค้อ รับชมผ่านทางช่องทางออนไลน์ และทางโทรทัศน์ มีบางส่วนที่ไม่ได้เรียนผ่านทางออนไลน์ ปัญหาที่พบ หนึ่ง ขาดกล่องรับสัญญาณ หาช่องสัญญาณทีวีไม่พบ สอง ผู้ปกครองต้องออกไปทำงานนอกบ้าน และเด็กอาศัยอยู่กับผู้ปกครองที่เป็นผู้สูงอายุ ไม่มีคนคอยกำกับดูแล และให้ความช่วยเหลือนักเรียนในการเรียนรู้ สาม ความสนใจของนักเรียนน้อย เมื่อเทียบกับการเรียนแบบปกติ แนวทางการแก้ปัญหา หนึ่ง พิมพ์เอกสารประกอบการเรียน แจกให้นักเรียนสำหรับนักเรียนที่เรียนผ่านทีวีไม่ได้ สอง ติดต่อนักเรียนผ่านทางกลุ่มไลน์เพื่อสอบถามผลการเรียนรู้ในแต่ละวัน และอธิบายเนื้อหานักเรียนที่ไม่เข้าใจเพิ่มเติม จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน โรงเรียนบ้านสะพือท่าค้อ ได้มีการเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง โดยมีการจัดทำอ่างล้างมือ เจลแอลกอฮอล์ หน้ากากอนามัย และเครื่องวัดอุณหภูมิ เพื่อให้คณะครู บุคลากร นักเรียน และผู้ปกครอง โรงเรียนบ้านสะพือท่าค้อ ได้มีความมั่นใจทำให้การจัดการเรียนการสอนเปลี่ยนไปจากปกติ คณะครูและบุคลากรโรงเรียนบ้านสะพือท่าค้อ พร้อมที่จะเคียงข้าง เรียนรู้ และปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบัน โดยการนำของนายฤทธาสืบพา ผู้อำนวยการโรงเรียนทำให้นักเรียนได้เรียนรู้ในห้องเรียนอย่างเป็นปกติ ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ